ไปเลยความหอม
เอายัง
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้มาหาต่อเชียงใหม่เจ้าของอะไรนะทายาทรุ่นสุดท้ายของ
ทายาทรุ่นสุดท้าย
อ้อย
อ้อย
โบราณ
โบราณโบราณอ้อยมะชัยมะชัยมงคลใช่ไหม
ชัยมงคลครับ
แต่รู้สึกว่า
มงคลชัย
มงคลชัย <laughs> ทีนี้เห็นวันนี้ผมจะมาเรียนวิชาทำอ้อยปลูกอ้อย
ทำน้ำอ้อยสด
ทำน้อยอ้อยสด
จากสวนอินทรีย์น้ำอ้อยอินทรีย์
<laughs> ครับทีนี้อ้อยที่ว่านี้เห็นบอกว่าถ้ามันต้องใส่ไม่ต้องอะไรเปลือก
ครับมาที่บางที่ไอ้ผมเห็นส่วนมากเขาจะเปลือกออก
เอาเปลือกออก
ครับเปลือกออก
แล้ว
ถ้าเอาเปลือกออกนี่รสชาติกับความหอมมันจะอยู่ที่เปลือก ถ้าเป็นอ้อยอินทรีย์อย่างเราเนี่ยล้างให้สะอาด
อ๋อ อืม
หนีบได้นะครับ
อ๋อแล้วทำ
รสชาติกับไอ้วิตามินมันอยู่ที่เปลือก
อ๋อแต่ส่วนใหญ่จะเอาออก
ถ้าเราเอาออกหมดส่วน ครับส่วนใหญ่จะเอาออก
แต่ของเราไม่
ไม่ครับไม่ต้องออกก็ได้
อืมอันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้พันธุ์สายน้ำผึ้ง
ครับ
อันนี้
เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนพันธุ์อันไหน
มุ้ง มันข้อตามครับอาจารย์อันนี้ยาวเห็นไหม อันนี้ที
อ๋อ ครับพันธุ์สายน้ำผึ้งจะที
อันนี้สายน้ำผึ้ง ครับที่
อันนี้พันธุ์มงคลชัยจากอินเดีย
มงคลใช้ครับผมอินเดีย
สายน้ำผึ้งจาก
สายน้ำผึ้งนี่ก็จากประเทศไทยโบราณ
ประเทศไทย แล้วไอ้บันเลอ่ะ
ไอไม่ได้มาครับนะ
อ๋อครับเมื่อวันก่อนผมไปเรียนวิชาเลี้ยงวัวกับนายแวก
ครับ วันนี้มาสอน
<laughs> วันนี้มาเรียน
ได้หรอ
อันนี้เขาเรียกว่า lifelong learning ครับการศึกษาตลอดชีวิตนะ
ครับผม เสียงดังหน่อยนะ
ครับ
แล้วสาธิตให้ดูกันนะ เดี๋ยวทำให้ดูอย่างนี้กัน นี่ครับ แค่นี้ก็ได้แล้ว เนี่ย
ทีละสองอ่ะ
เราเนี่ย ถ้า น้ำจะลงมาทางนี้น้ำสวยมาถ่ายน้ำเลยน่ะ อย่ามาถ่ายนะ รอบเดียวพอครับ
พอยัง พอหรือยัง
ยังนะครับ พอ
หมดเอา
อันนี้มันมีมือแล้ว ยังแหละ
ที่เห็นอยู่ก็คือเครื่องทำคั้นน้ำอ้อยสดครับ นี่ครับ สตาร์ทเครื่องลักษณะนี้ แล้วก็ผ่าอ้อยสดนะครับของที่นี่เขาไม่เอาเปลือกออกนะครับเพราะว่าเป็นอ้อย ไม่ได้ใช้สารเคมีครับอ้อยอินทรีย์แล้วก็ใส่ลงไป
อาจารย์ดูสีน้ำนะครับ
แล้วตรงนี้ไอ้ที่เหลือไอ้เนี่ยไปทำอะไรได้บ้าง
อันนี้เราจะไปหมักทำปุ๋ยหมักครับ
อ๋อ
ไอ้ตัวนี้มันเราไม่ต้องการไอ้ที่กากน้ำอ้อยมาผสมอีกแล้วมันมีความหวานกับไอ้ นี่น้ำอ้อยมันอยู่ติดอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเราหนีบแค่รอบเดียวมันจะมี สารอาหารอยู่ในนี้ ถ้าเราหนีบ2-3รอบมันจะแห้ง เราจะหมักปุ๋ยมันจะแห้งเหมือนกับฟาง
อืม อืม
มันไม่ค่อยมีวิตามินเท่าไหร่ ถ้าเราหนีบรอบเดียว
อืม
เราจะเก็บน้ำอ้อยไว้อันนี้ด้วยเราเลยสองอย่างทั้งน้ำอ้อยสด ครับปุ๋ย เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อกากน้ำตาลไปซื้อ
เออ
หัวเชื้ออะไรมาใส่เราหมักได้
โอ้โหเยี่ยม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 ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
เตรียมมาปอก
ครับ อินเดียของเราเนี่ยอาจารย์
โอ้มังคนชัยนี่ป่ะ
มันไม่เหมือนนะครับมีอะไรมงคลชัย
อืม
มันจะเป็นลำอย่างนี้อาจารย์
ไอ้ที่พวกเขาทำส่งโรงงานนี่มันพันธุ์อะไรฮะ
นั่นเป็นอ้อย โรงงานของโรงงานต่างหากอาจารย์
อืม
เราไม่ได้มาหนีบน้ำอ้อยนี่มันหนีบไม่ได้ครับมันรสชาติมันคนละรสชาติ
อืมอันนี้สำหรับอ้อยสด
อ้อยพวกนี้สำหรับครับทำอ้อยค่อนอ้อยสดทำน้ำอ้อยแผ่นอะไรพวกนี้ครับมาแปรรูป
อืม อืมครับผม
น้ำอ้อย อันนี้มันจะหอมหวานอาจารย์
อืม
นี่นะครับที่พันหายากสุดที่ผมว่า
อืม
สีก็ต่างเพื่อนครับไม่เหมือน
อืม
สีต่างใบต่าง ทุกอย่างต่างหมดไม่เหมือนครับไม่มี
เท่าที่ผมทราบปลูกครั้งหนึ่งมันอยู่ได้6 ปีป่ะ
อยู่ได้6 ปีครับอาจารย์อ้อย
ไม่ต้องปลูกอีกเลย
ไม่ต้องปลูกอีกเลยภายใน6 ปี เราก็พยายาม
ทุกๆ6 เดือนแล้วก็ตัด
ครับ เราก็พยายามเหมือนกับไอ้เก้ามันเริ่มลอยอย่างนี้ครับใช่ไหมหน่อมันเริ่มลอยแล้วก็พยายามเอาหินกบ
อืม
ปีละครั้งกบปีละครั้ง
อืม
ครับแล้วก็อยู่ได้ถึง6 ปีครับ
อืม
บัญชีฝ่ายรับออเดอร์
ขายรับออเดอร์และทำส่งขายยังไงออเดอร์
อันนี้ออเดอร์ก็หนู
ผ่านทางไลน์เหรอ
ใช่ค่ะผ่านทางไลน์กลุ่ม ของอ้อยหนูจะมีกลุ่มของอ้อยกับกลุ่มเกษตร
เออมีกลุ่ม อืม
เพราะว่าเราจะขายถ้าเกษตรเราจะขายเม็ดพันธุ์พวกนี้
เม็ดพันธุ์อะไรนี่
ซอง 50 บาท
พันธุ์อะไรนี่ครับนี่
มีกระเจี๊ยบ บวบสั้นแตงกวา
อ๋อ อืม
ก็สิ่งที่เรามีในสวนค่ะ
อ่าแส
มัน
แสดงว่าของเรานี่เน้นเรื่องการ
ช่วงนี้ ใช่
ส่งขายแบบนี้ด้วย
ใช่ถ้าเราขายข้อตาเราก็จะแถมให้ลูกค้าแบบนี้ทุกเจ้า
อืม อืม
ก็จะมี
อืม
แบบนี้ทุกเจ้า
อ๋อแถมด้วย
ใช่
อ่า
ให้ลูกค้าได้ไปปลูกทุกถุงค่ะ
โอ้สาธุสาธุโอ
อ่ะก็จะมีแบบนี้ค่ะ
้ เออเออเขาสั่งอ้อยแต่เราก็แถมอันนี้ไป
อาจจะทุกถุง ใช่ค่ะ
อืมมันทำให้คุณเกิดความประทับใจทันทีนะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ส่ง
<laughs> นี่ก็เจงนะครับก็กับต่อก็อยู่ตรงนี้นะครับที่สำคัญผมทึ่งตรงนี้แหละครับเนี่ย บ้านรูปทรงของบ้าน นะเป็นของชาวเหนือนะ
ทางเหนือครับ
ทราบว่าทำเองคนเดียว
ครับทำเองคนเดียวครับอาจารย์ทำเองคนเดียวทุกอย่าง
กับเพื่อน เออสร้างบ้านเนี่ย
ครับผม
เออ
ค่อยๆทำไป
ไม้ก็ไม้ง่ายๆเลยนะนี่ครับนี่
ครับไม่ง่ายๆครับไม้เสร็จไม้จาก
เนี่ย
พวกที่เขาทิ้งที่เขาทำถนนผมก็เก็บมาเอามาทำพวกนี้พวก
เออ ครับ
ไม้พวกนี้พวกเสาพวกอะไรพวกนี้ทุกอย่าง
ครับ
ที่